อธิบายก่อนนะครับ วันนี้เป็นการ SetระบบLive คือเป็นไลฟ์ขายสินค้าไอทีแล้วก็ขายเครื่องสำอาง แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีสลับไปสลับมา วันนี้แค่มาวางระบบก่อน เพราะเดี๋ยวตอนถ่ายจริงๆ เดี๋ยวอาจจะต้องมา reset กันอีกว่าไอ้มุมนี้จะขายเครื่องสำอาง หรือว่าไอ้มุมนู้นจะขายไอทีหรืออะไรทำนองนี้ แต่ภาพรวมห้องเนี่ยห้องกว้างมาก คืออันเนี้ยเหมือนเป็นห้อง <laughs> เหมือนห้องผู้บริหารอะที่แบบมีโต๊ะบอสอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็ถูกรื้อออกไปแล้วกลายเป็นโต๊ะธรรมดาโต๊ะขายของแล้วก็ยาวไป ตอนแรกตรงนี้เป็นกระจกซึ่งมันไม่ work แสงข้างนอกมันมา แล้วก็เสียงค่อนข้างก้องด้วย ตอนนี้ก็เสียงหายก้องไปเยอะนะครับ จริงๆ ถ้าจะลดอีกหน่อยก็เดี๋ยวมีเฟอร์นิเจอร์มาเพิ่มก็เดี๋ยวมันจะหายกล้องไปเอง ไลฟ์วันนี้เป็นไลฟ์ขายของนะครับ ขายของแนะนำผลิตภัณฑ์ประมาณนั้นง่ายๆ ตัดสลับ 2 กล้อง จริงๆ ความยากของอันเนี้ยที่ไม่เคยทำเลยก็คือการไลฟ์ตัดสลับ 2 กล้อง อันนี้ปกติ แต่ต้องตัดสลับ 2 กล้องให้เป็นแนวตั้งด้วย ดังนั้นมันก็เลยจะพิเศษหน่อย 2 กล้องนี้จะตัดสลับโดย switcher นะครับ switcher เนี่ยก็จะเป็นของ Devicewell HDS ตัว 9125P ตัวนี้ใส่ HDMI ได้ 4 พอร์ตนะครับ เป็น HDMI switcher แบบ ฝาเปิดปิดจอพับได้ สาย HDMI 10 เมตรทั้งหมด 4 เส้นนะครับของกล้อง 2 เส้นของจอ Multiview เส้นหนึ่งโปรแกรมเมาส์อีกเส้นหนึ่งหรือว่า HDMI Pass-Through อีกเส้นหนึ่งนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาภาพจากกล้องเนี่ยเข้าไปใน switcher กันนะครับ อ่ะต่อไป switcher นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันคือ Devicewell HDS 9125P ตัวล่าสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีกล้อง 2 กล้องเราอยากจะตัดสลับภาพ 2 ภาพ เราใช้ switcher HDMI switcher ดีกว่าใช้ card capture หลายใบ เราเอาทุกภาพเนี่ยมารวมเข้าที่ switcher ตัวนี้ตัวเดียว กดเลข1เลข2เลข3เลข4เนี่ย อ่ะเนี่ย switcher เนี่ยมันก็จะมีพอร์ต HDMI เอาไว้รวมสัญญาณนะครับ อย่างไอตัวเนี้ยดูนะ 9125P ตัวนี้นะครับ มี HDMI in เนี่ยได้หมด 1 2 3 4 4 พอร์ตนะครับ เอามาเป็น Multiview ได้ 1 พอร์ต และโปรแกรม out เป็นภาพ final เนี่ยได้อีก 1 พอร์ตนะครับ จริงๆตัวของมันเนี่ยเป็น card capture ในตัวด้วย มี Type C เสียบเข้าคอมเป็น card capture ได้เลย แต่ว่ามันจะได้แค่ 1080p 30 นะ ใส่ไมค์ in ได้ 2 ใส่ line in ได้ 1 line out ได้ 1 นะครับ เสียบหูฟังมอนิเตอร์ก็ได้ ปรับ volume ตรงนี้ สวิตช์เปิดปิดนะครับ USB พวกนี้มันคือทัลลี่นะเนี่ยอ่ะหน้าตา switcher เป็นแบบนี้ เราเอาสัญญาณเข้านี้ทั้งหมด แล้วต่อเข้า card capture จบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องวาง switcher ไว้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะตัดสลับกล้องเอง หรือว่าจะมีคนตัดสลับให้อ่ะแต่ว่าสมมติถ้าเราเกิดเราตัดเองไว้ก่อนแล้วกันนะ เราต้องมาอยู่บนโต๊ะคอมตรงนี้ ปกติ switcher เนี่ยผมจะวางไว้ซ้ายมือ เพราะว่าขวามือเนี่ยเราจับเมาส์อยู่แล้วไม่ถนัดนะครับ กดตัดอยู่ตรงนี้วางไว้ตรงนี้ switcher มันมีจอ multiview ให้ตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือจอพับได้เล็กบางเบาอ่ะเสียบปลั๊ก ทีนี้มันจะต้องต่อสาย HDMI เนี่ยจากกล้องทั้งหมดเนี่ย2ตัว กล้องที่อยู่ตรงนู้น2ตัวเนี่ยต่อสาย มาเข้า in ที่นี่ 2 ตัวนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวหินลากสายไปกล้องทั้ง2ตัวนั้นหน่อย เสียบอะแดปเตอร์ เสียบปลั๊กที่ switcher เข้าไปปุ๊บแล้วก็ เสียบปลั๊กไฟบ้าน ปุ๊บแค่นี้ นี่ตัว switcher นะครับหันออกมาก่อนก็ได้ เปิดออกมาก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ยังไม่มีภาพอะไรเลยเดี๋ยวเราจะต้องเอาภาพจากกล้องเนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับ แค่นี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะต่อสาย HDMI เข้าไปที่กล้องสายที่เราใช้เนี่ยก็คือ สาย HDMI ธรรมดา ยาว 10 เมตร จริงๆยาว 5 เมตรก็พอแต่ว่า requirement ตอนแรกคือไม่แน่ใจว่ากล้องอาจจะถูกโยกย้ายไปซ้ายไปขวาไปนู่นไปนี่ดังนั้นเราก็เลยเผื่อสายไว้ประมาณ 10 เมตร เพื่อที่ว่าเวลาโยกเนี่ยมันจะได้ง่ายมันจะไม่ตึงนะครับหัว HDMI ธรรมดาเนี่ยก็ลักษณะแบบนี้เลย เนี่ยหัว HDMI ธรรมดานะครับแต่ว่ามันเสียบเข้ากล้องทันทีไม่ได้นะครับเราต้องมีหัวแปลงเข้ากล้อง Canon RP เนี่ยมันจะเป็นหัวที่เขาเรียกว่า Mini HDMI นะครับ Mini HDMI ถ้าเป็นของพานาหรือว่าของ Sony จะเป็นไมโครนะครับอันนี้เป็นมินินะแล้วก็เสียบหัวใหญ่เข้าไป ปึ๊บแล้วเดี๋ยวเอาไอ้หัวเนี้ยไปต่อเข้าที่กล้องส่วนไอ้ปลายอีกด้านเนี่ยก็ต่อเข้า switcher ลายสายออกมาทำให้มันม้วนน้อยที่สุดหรือไม่ม้วนเลยเรียกว่ารีดสายนั่นเอง ปกติสาย HDMI นะครับถ้าเกิดว่าระยะมันไม่ได้ไกลมากเนี่ยหาสายเส้นบางๆมาก็ได้นะครับแต่นี่มันสายยาวใช่ไหมสายมันมีขนาดใหญ่น้ำหนักมันจะเยอะดังนั้นเราอาจจะต้อง แรปสายติดกับขาตั้งกล้องง่ายๆไปก่อนนะครับในที่นี้ของผมจะใช้วิธีพันหลวมๆให้มันพอ อยู่ที่ขาแล้วก็ให้ปลายเนี่ยมันยื่นออกมาเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบไม่ลังมากเกินไปนะครับประมาณนี้ละ ส่วน ที่จะต่อเนี่ยเดี๋ยวหันกลับมาให้ดูใหม่อีกรอบอยู่ข้างๆนี้พอร์ตด้านข้างของ Canon RP นะครับ Canon RP เนี่ยเป็นกล้องที่มีพอร์ตค่อนข้างครบพอสมควรปึ๊บนี่พอร์ต USB Type C ก็มีนะพอร์ต HDMI อยู่ตรงนี้เนี่ยมินินะครับมินิส่วนพอร์ตไมค์พอร์ตหูฟังอยู่ด้านข้างก็ต้องเปิดออกมานะครับ ประมาณนี้พอร์ตไมค์หูฟังไม่ใช้ เราใช้พอร์ต HDMI อยู่นี่เราก็เสียบเข้าไป แบบนี้เลย เจาะจบ หมุนกลับไปหักแนวตั้งเหมือนเดิม สายเนี่ยกล้องตัวที่1เราเสียบเข้ากับ พอร์ต HDMI 1 HDMI 1 ตรงนี้ ปึ๊บ แค่นี้ พอเสียบแล้วภาพก็จะต่อออกมาเต็มจอเต็มสกรีนแบบนี้นะครับช่องที่1เนี่ยมีทั้งหมด4ช่อง1 2 3 4นี่คือ HDMI 4 Input นะ Input 1 2 3 4 เดี๋ยวต่อ HDMI 2 เข้าไป ภาพจะมาขึ้นตรงนี้ ปึ๊บ มาละภาพมาขึ้นละ ทีนี้เหลือเราก็กดตัดสลับได้เลยกล้อง1กล้อง2กล้อง1กล้อง2นะครับแค่นั้น ง่ายไหม ตอนนี้มุมภาพมันเหมือนกันอยู่นะครับดังนั้นอย่าเพิ่งงงเห็นซูมไปกล้องนู้นหน่อยดิ โอเค อ่ะเนี่ยกล้อง 1 กล้อง 2 กล้อง 1 กล้อง 2 สมมติกล้อง 2 มันถ่ายเป็นแนวตั้งอยู่แบบเนี้ยนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ switcher มันเป็นแนวนี้ใช่ไหมมันก็เลยอาจจะดูแบบดูยากหน่อยอ่ะแต่เดี๋ยวผมค่อยแก้ให้มันง่ายขึ้น การตั้งค่า switcher นะครับ switcher เนี่ยพอเอาเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องปรับ frame rate หรือ PGM out เนี่ยให้มันตรงกันทั้งระบบอย่างเช่นกล้องเราใช้ระบบ PAL คือ 1080p 50 เฟรมเราจะต้องปรับตรงนี้ของ switcher เนี่ยเป็น 1080p 50 ด้วยนะครับปรับโดยการกด F1 นะครับ resource ตรงนี้กดปุ๊บมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับอ่ะลองดูนะฮะตรงนี้นะครับกด F1 ทีหนึ่งนะ 1080p กดทีหนึ่งปุ๊บเป็น 1080p 25 กดอีกทีหนึ่งปุ๊บเป็น 1080p 24 กดวนไปจนเป็น 1080p 50 ให้ตรงกับกล้องแค่นั้นนะครับจบ switcher เราตั้งไว้แบบนี้ อ่ะ ภาพเราเข้า switcher หมดแล้วต่อไฟตรงเรียบร้อยแล้วต่อไปเอาไมค์ไปเข้าที่ switcher ดูเนื่องจาก switcher ตัวนี้นะครับมันรับไมค์ in ได้แล้วก็ line in ได้นะครับนี่ที่พอร์ตนี้ดู ผมจะเอาไมค์เสียบเข้าไมค์ in 1นะครับพอร์ตไมค์เสียบเข้าไมค์ in 1ตรงนี้ปั๊บ แล้วตัวไมค์เนี่ยกดเปิดครับกดเปิดค้างกดค้างครับปึ๊บ มาละสัญญาณมากดอีกตัวด้วยปึ๊บโอเคสัญญาณมา เอาวางไว้ตรงนี้วางไว้ใกล้ๆที่ดูง่ายๆ คือตรงแถบหน้าจอ status Multiview ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า CS1 CS2 อยู่ CS1 เนี่ยคือ Channel 1 CS2 คือ Channel 2 มันเอาเสียงเข้าได้ 2 แหล่ง 2 ทางเท่านั้นนะครับคือ Channel 1 Channel 2 แต่ละทางเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาจากซอสไหนจากรูไหนนะครับวิธีการเลือกก็คือกดตรงแป้นพิมพ์เนี่ยแป้นพิมพ์ตรงนี้จะมี CS1 CS2 อยู่ใช่ไหมครับก็กดวนไปเรื่อยๆกดวนไปเรื่อยๆนะครับพอกดวนไปเรื่อยๆแบบนี้ไอ้ตรงนี้จะเปลี่ยนเห็นไหมตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็น mic in 1 mic in 2หรือเราจะเอาเสียงเข้าจาก in 1 in 1 คือ HDMI 1 HDMI 2 in 2 HDMI 3 in 3 in 4 ไม่เราจะไม่เอาเสียงจาก HDMI ไหนเลยนะครับเพราะเราเพิ่งจะต่อไมค์ตัวเนี้ยเข้าไปที่ switcher นะครับที่พอร์ต mic in เราก็ต้องกดเข้าไปหาคำว่า mic in 1เมื่อกี้ผมเสียบเข้าช่อง mic in 1นะครับจบ เสียงก็จะมาจากช่อง mic in 1แล้ว ส่วน Channel 2เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาแต่อย่าเป็นเสียงจากไมค์ built in ก็พอ in 1 in 2นี่ไม่ได้เพราะว่าเป็นเสียงจากกล้องนะครับเดี๋ยวเสียงมันจากกล้อง เป็นพอร์ตที่ไม่ได้เสียบอะไรก็ได้นะเป็น phone in ก็ได้แค่นั้นและไอ้ไมค์2ตัวเนี้ยที่ต่ออยู่เนี่ยเสียงเข้าไม่เข้าลองเริ่มจากดูที่กราฟนี้ก่อนก็ได้ครับถ้าเกิดเงียบๆมันก็จะไม่มีเสียงนะ ถ้าเกิดผมพูดกราฟนี้ก็จะเด้งนะครับลองกดเคาะดู สรุปว่าเสียงเข้า แล้วค่อยมาเช็คตรงนี้ ไอ้การ capture Elgato HD60S ตัวนี้มันมาทั้งภาพทั้งเสียงนะครับดังนั้นเรา Import เข้ามาแค่ Video Capture Device อันเดียวเนี่ยมาทั้งภาพทั้งเสียงเดียวจบนะครับเส้นเดียวจบ เคาะ เสียงกระเด้ง เคาะเสียงเด้งแบบนี้ก็คือเสียงเข้านะครับ โอเคอ่ะตามนั้น เนี่ยอันนี้เอาเสียงเข้าอย่างง่ายก็คือเอาเสียงเข้า switcher แล้ว switcher เนี่ยปล่อยออกไปทางการ capture ผ่าน HDMI เส้นเดียวจบ switcher ไอ้เจ้า HDS 9125P ตัวนี้นะของ Devicewell เนี่ยข้างๆมันจะมีพอร์ตหูฟังอยู่ตรงนี้เสียบเข้าไปครับ โอเคมา test test สวัสดีครับ1 2 3 4 7 9 10 ฮัลโหล test ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเสียงเข้าชัดเจนไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมลืมผมจะถามอีกอันหนึ่งก็คือ ตอนนี้ผม set switcher วางไว้ตรงนี้อยากจะกดเองไหมครับ
ต้องเปิดเอง
เดี๋ยวจะย้ายไปไว้ข้างๆเฟรมมันไม่เห็นอยู่แล้ว ถนัดซ้ายถนัดขวาครับกด ซ้ายก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตย้ายแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนแบบนี้เนี่ยก็แค่ต้องเปลี่ยนสายที่ต่อจาก switcher เข้า card capture เนี่ยเป็น10 เมตรแค่นั้นเอง ไหนไว้ไหนดี
ไว้ฝั่งนี้ลองฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
สมมติฝั่งนี้ เห็นเอาสาย HDMI มา2เส้น เดี๋ยวก็ เอาสาย HDMI จากกล้อง มาทั้งคู่ กล้องตัวที่1 HDMI 1กล้องตัวที่2 HDMI 2โอเคภาพมาแล้ว นี่แค่มากดตัดสลับกล้อง1กล้อง2เฉยๆให้มันกดง่ายๆอ่ะเอาไว้ใกล้ๆใช่ครับ
แค่นี้เหรอคะ
ใช่ครับ ข้างล่างคือ preview คือกดเตรียมไว้ก่อนสมมติเราอยู่กล้องอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
ประมาณแล้วเราจะตัดไปกล้องที่2นะ เรากด transition ตรงนี้ได้ไหลไปปืด เราจะได้สวิตช์ไปที่ภาพที่เราเตรียมไว้คือไอ้ preview จุดกล้องที่2ตัดไปตัดมา ยกเว้นแต่ว่าเราอยากจะแบบจะ fade ไปแบบนี้หรือเปล่า ถ้าอยาก fade ก็ต้อง เตรียม preview ไว้อีกกล้องนึงแล้วก็กด auto ส่งไป แต่ถ้าไม่ก็กดตัดไปเลย
ค่ะ
ครับไอ้ fade แบบนี้คือ fade แบบโปรแกรมมันจะมีความเร็วอยู่3 rate rate 1เนี่ยก็จะเร็วประมาณนี้ rate 1จะเร็วประมาณนี้ rate 2ก็ up ไปที่ rate 3 rate 3จะช้าหน่อยฟืดอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเกิดเราอยากจะหมุนเองก็ค่อยๆด้วยมือเรา
อ๋อโอเคค่ะ
แค่นั้น
ค่ะ
switcher จากตอนแรกวางไว้ข้างคอมอ่ะไม่ได้ไม่ทันใจแม่ค้าบางเจ้าจริงๆก็ทุกคนแล้วแหละเขาอยากจะกดกันเองทั้งนั้นเพราะว่าไอ้คนคุมมันไม่รู้จังหวะกดสวิตช์เองเลยไว้ข้างๆเวลาเราถ่ายแนวตั้งคือมันหลุดเฟรมอยู่แล้วไม่เห็นนะครับ
IG very very th นะคะ เดี๋ยวให้น้องปักหมุดไว้ข้างล่างก็ได้นะคะ เดี๋ยววอร์มลองดูนะคะ ปักหมุดไว้ข้างล่างนะคะว่าเพจเราอยากดูสินค้าเพิ่มเติมมากกว่าไลฟ์นี้หรือข้างหลังที่เรามีสต็อกเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูได้เลยตัวแรก แนทจะแบบแนะนำมากๆ เพราะอันเนี้ยคือใช้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันดีมากเราอยากบอกต่อไม่อยากแบบใช้ของดีอยู่คนเดียว คือตัวแรกคือตัวนี้นะคะVery Very Nut Body Scrub นะคะ ใครที่เรารู้สึกว่ามันสกปรกแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทุกวันนะคะ หรือว่า 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ได้หมดนะคะส่วนซึ่งตัวแนทเองอาจจะใช้ตอนเย็นนะคะส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งทำมาจากตัว ตัว nut หรือถั่วนะคะ ถั่วมาจากประเทศแคลิฟอร์เนียเนาะซึ่งเรามาแบบผสมผสานกันอยู่ในหลอดเดียว หลอดนี้ค่อนข้างแบบเยอะนะแบบจุนะคะ ใช้ได้นานมาก แล้วก็เราไม่ต้องบีบเยอะ เราบีบในแค่แบบในส่วนของ เหมือนแบบยาวกว่ายาสีฟันเรานิดนึงนะคะ ใช้ทั่วผิวกายได้เลย เดี๋ยวนะจะบีบให้ดูคร่าวๆนะคะ ซึ่งเม็ดสครับอะมันจะไม่เหมือนเม็ดสครับที่เราใช้กันทั่วไปในสบู่ก้อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันจะค่อนข้างแบบเป็นเม็ด bead เล็กๆนะคะ จะเป็นเนื้อสครับเม็ดเล็กแบบนี้ คือใช้เรารู้สึกว่าลูกค้าทุกคนอ่ะจะรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย สีมันจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็เราก็ใช้น้ำได้เลย เกลี่ยได้เลยนะคะ ใช้กับตัว ผิวหน้าผิวตัวเราได้เลยนะคะ ก็ถูถูถูอย่างเงี้ยค่ะ ผสมกับน้ำมันก็จะมีฟองนิดนึง ไม่ได้เยอะมากนะคะ เม็ดสครับเม็ดเล็กแบบ bead ที่ค่อนข้างแบบออร์แกนิกด้วยนะคะ ซึ่งตัว Very Very เองอะ่ะเราได้ในส่วนของแบบการเคลมหลายตัวนะ ว่าเราค่อนข้างออร์แกนิกนะคะ แล้วก็แบบสินค้ามัน natural ธรรมชาติมากๆ ทักกันได้นะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะว่าแบบ เฮ้ย เราใช้แล้วเป็นยังไง เพราะว่าแบบมันมี user ซื้อไปเยอะมากแล้ว เรารู้สึกว่า เฮ้ยแบบเราต้องการ feedback จากรีวิวจากผู้ใช้จริงจริง ๆ ขอบคุณนะคะ ใส่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ลองแล้วค่ะ ใช้ดีมากนะคะ คุณวนิดานะคะ ตัวน้ำตบตัวนี้นี่แหละ ซึ่งทุกคนน่ะจะเห็นว่ามันมีน้ำใช่ปะมันจะมีน้ำในขวดแบบนี้ถูกไหมคะ ซึ่งน้ำอ่ะต้องบอกว่า Very Very อ่ะไม่เคยใส่เขาเรียกอะไรเขาสามารถเคลมได้เกือบ 100%ว่ามันเป็นน้ำมาจากอาร์เทมิเซียหรือจิงจูฉ่ายเกือบ 100%นะคะ ข้างหลังจะเห็นเลยว่า 100%จริงๆเนี่ยไม่ต้องบอกเกือบ เพราะว่ามัน 100%คือน้ำสกัดของ essence ตัวเนี้ยมันกลั่นออกมาจากแบบเนื้อจิงจูฉ่ายจริงๆนะคะ ไม่มีการผสมน้ำทำให้ผิวเราอ่ะค่อนข้างแบบ อิ่มฟูนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวสุขภาพดี ช่วยลดรอยสิว ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ทำให้skin barrier อ่ะเขาเรียกอะไรกำแพงของชั้นผิวเราอ่ะแข็งแรงขึ้น ซึ่งเทรนด์ตอนเนี้ยเราไม่สามารถแบบขาวได้อย่างเดียวอ่ะ คือผลลัพธ์ข้างในมันจะต้องแบบ ผิวหน้าเราจริงๆอ่ะหนังหน้าเราจริงๆอ่ะมันจะต้องดีจริงๆนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้เหมือนกันเป็นตัวแรกเริ่มเลยนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิว